你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ ทบทวนก่อนนะคะ复习ทบทวนก่อนนะคะ โอเค อ่านตาม老师นะ ทบทวนคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ泰国泰国泰国中国中国中国日本日本日本韩国韩国韩国澳大利亚澳大利亚澳大利亚美国美国美国英国英国英国法国法国法国人人人不不不吗吗吗โอเค ทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่8ค่ะ หนังสือหน้าที่8学一学หนังสือหน้าที่8นะคะ โอเค มาอ่านตาม老师ก่อนนะ อ่านตาม老师英国人美国人中国人日本人法国人韩国人澳大利亚人อ่านตาม老师รอบนึงนะ英国人美国人中国人日本人法国人韩国人澳大利亚人โอเค ประโยคนะ อ่านตาม老师ค่ะ你是泰国人吗？是，我是泰国人。你是泰国人吗？是，我是泰国人。
他是泰国人吗？不是，他是澳大利亚人。他是泰国人吗？不是，他是澳大利亚人。เก่งมาก โอเค งั้นเรามาเปิดหนังสือหน้าที่ 14 นะคะ นักเรียน หนังสือหน้าที่ 14 เมื่อกี้คืออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วทบทวน ตอนนี้เราเรียนอันใหม่เลยนะคะ说一说หนังสือหน้าที่ 14 ค่ะ หนังสือหน้าที่ 14 นะคะ เรามาดูรูปนี้ รูปที่ 1 อันนี้คือปลา ปลาใช่ไหมคะ ปลา อ่านตามเราชื่อค่ะ鱼鱼鱼鱼鱼คือปลา鱼คือปลา ต่อมาเรามาดูนกนะคะ นก นกอ่านว่าเหนียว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 เรามาดูจระเข้นะคะ จระเข้อ่านว่าเออ鱼เออ鱼เออ鱼เรามาดูไก่นะคะ ลูกไก่ไก่จีจีจีสี่รูปภาพนี้อ่านตามเราชื่อรอบนึงนะ鱼鱼鸟鸟鳄鱼鳄鱼鸡鸡โอเค ที่นี่นะประโยคนะ อ่านตามเราชื่อค่ะ你是猫吗？你是猫吗？แปลว่าคุณคือแมวไหม คือ是是是คือ是แปลว่าคือเป็นนี้นะ คุณคือแมวไหม是是你是猫吗งั้นถ้าตอบว่าใช่ ฉันคือแมว งั้นก็ต้องตอบว่า是我是猫是我是猫ใช่ ฉันคือแมวโอเค ต่อมาเรามาตัวนี้นะคะ เรามาตัวนี้ ถามเหมือนเดิมเลย你是猫吗你是猫吗คุณคือแมวไหมคุณเป็นแมวไหม แล้วก็ดูเขาตอบว่าปู ปูปูแปลว่าไม่ปูใช่ไหมคะจำได้ไหมคะปูไม่我不是猫我不是猫ฉันไม่ใช่แมว我是熊猫ฉันคือหมีแพนด้า อันนี้นะคะอ่านตามเราชื่อรอบหนึ่ง不我不是猫我是熊猫ไม่ฉันไม่ใช่แมวฉันคือแพนด้าหมีแพนด้า ตอนนี้เรารู้แล้วนะคำว่า是คือใช่ เป็น คือ不是ไม่ใช่ไม่เป็น ไม่คือ不是โอเคอันนี้เข้าใจแล้วนะคะงั้นเรามาดู แบบฝึกหัด เป็นกับไม่เป็นนะคะ是กับ不是ตอนนี้เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่8ค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่8เลือกคำไปเติมลงในช่องว่างนะคะ选词填空โอเค是是是คือเป็น是是คือเป็น是ใช่ไหม A คือ是 B คือ不是不是คือไม่เป็นไม่ใช่ เรามาฝึกนะ ไม่ใช่คือ不是โอเคงั้นเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ这狗นี่สุนัขรูปภาพอะไรคะ นักเรียนรูปภาพแมวใช่ไหมงั้นก็ต้องตอบว่า这不是狗ไม่ใช่ ก็ต้องตอบคำว่า不是B ข้อ B นะคะ这不是狗นี่ไม่ใช่หมานี่ไม่ใช่สุนัขเพราะว่ารูปภาพเป็นแมวใช่ไหมนี่ไม่ใช่สุนัข这不是狗โอเคเด็กๆตอบลงไปเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูรูปสองนะคะรูปสองนี่คือสุนัขไหม ใช่ใช่ไหมงั้นก็ตอบว่าใช่ งั้นก็ตอบว่าใช่这是狗งั้นก็ตอบว่าใช่这是狗ถูกต้องนะคะโอเค อันนี้คือสับปะรดใช่ไหมคะนี่สับปะรดโอเคตรงกันตรงกับรูปภาพงั้นก็ต้องตอบว่า是这是菠萝菠萝คือ菠萝คือสับปะรดนะคะ这是菠萝这是菠萝เด็กๆตอบลงไปเลยนะ โอเค ต่อมาอันนี้ 菠萝 菠萝สับปะรด รูปภาพอะไร แอปเปิลใช่ไหม งั้นก็ต้องตอบเป็น这不是菠萝นี่ไม่ใช่สับปะรด ตอบว่า这不是菠萝นี่ไม่ใช่สับปะรด โอเค เข้าใจยัง งั้นมาอ่านตามเราชื่อรอบนึงนะ这不是狗这是狗这是菠萝这不是菠萝เก่งมาก真棒เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นต่อมาเลยนะ ต่อมาไปฝึกหัดหน้าที่9ค่ะ ไปฝึกหัดหน้าที่9เรามาเรียงคำศัพท์ให้เป็นประโยคนะคะ ที่นี่มีคำศัพท์แล้วก็เรียงให้เป็นประโยคนะ นี่คำนี้คือ你是英吗国人อันนี้ความหมายว่าคุณเป็นคนอังกฤษไหม เด็กๆพูดว่ายังไง คุณเป็นคนอังกฤษไหม คือ你是英国人吗ใช่ไหมคะ โอเค งั้นเราเข้าใจแล้วเราก็เขียนลงมาเลยนะคะ งั้นอันนี้ก็ต้องเป็นคุณ นี่แล้วก็คือ是你是คุณอังกฤษงั้นก็英国อังกฤษ国人人คนมาไหมมาโอเคเรียงแบบนี้นะคะ ก็คือ你是英国人吗คุณคือคุณอังกฤษไหม你是英国人吗เด็กๆเรียงแบบนี้ถูกไหมคะ เรียงแบบนี้ ถูกค่ะเก่งมาก คุณคือคนอังกฤษไหม你是英国人吗เรามาเขียนตามลงมานะ你是英国人吗เป็นนี้นะคะ你是英国人吗ค่อยๆเขียนนะคะ โอเค งั้นเรามาต่อมานะคะ อีกอันหนึ่ง อันนี้คือ 们是我国泰人งั้นที่นี่ต้องเป็นความหมายอะไรนะคะ พวกเราคือคนไทย พวกเราคือคนไทย งั้นก็ต้องเป็นว ว วคือคำไหนคะ พวกเราเป็นคนไทย ต้องเป็นว们是泰国人我们是泰国人พวกเราคือคนไทย ก็ต้องเป็นแบบนี้ละ我们是泰国人พวกเราคือคนไทย โอเค ประโยคที่นี่เป็นแบบนี้นะคะ พวกเราคือคนไทย我们是泰国人เด็กๆเข้าใจยัง เจินปังเก่งมากเลย ต่อมาเราเติมบทสนทนาให้ สมบูรณ์นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เปิดไปฝึกหัดหน้าที่ 10 ถึง 11 เรามาดูหน้าที่ 10 ก่อนนะคะ หน้าที่ 10 ค่ะ หน้าที่ 10 นะคะ อันนี้เขาถามว่า你是泰国人吗นี่คนนี้ถามว่า你是泰国人吗แปลว่าอะไรคะเด็กๆ你是泰国人吗คุณเป็นคนไทยใช่ไหม โอเค คนนี้เป็นคนอะไรคะเด็กๆ คนไทยงั้นก็ต้องตอบว่าอะไรนะ我是泰国人我是泰国人ตอบว่าฉันเป็นคนไทย我是泰国人โอเค ถูกต้องแล้วนะ ถูกต้องยังเด็กๆ ต่อไปนี้ถูกต้องยัง ถูกต้องแล้วค่ะ我是泰国人โอเค เข้าใจแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูอันนี้你是中国人吗？你是中国人吗？เขาถามว่าคุณคือคนจีนใช่ไหม คุณคือคนจีนใช่ไหม เด็กๆ คนนี้คนจีนไหมคะ คนนี้ ไม่ใช่ เป็นคนเกาหลี ใช่ไหม งั้นภาษาจีนก็ต้องตอบว่าไม่ใช่不是不是ไม่ใช่不是我是韩国人ฉันเป็นคนเกาหลี ไม่ใช่不是我是韩国人ไม่ใช่ ฉันเป็นคนเกาหลี ต้องตอบแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้เด็กๆเข้าใจยัง你是中国人吗คุณเป็นคนจีนใช่ไหม不是我是韩国人ไม่ใช่ ฉันคือคนเกาหลี โอเค真棒เก่งมากเลย เข้าใจเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูรูปต่อไปนะคะ อันนี้เขาถามว่า你是英国人吗你是英国人吗英国แปลว่าอะไรคะเด็กๆ英国คนอังกฤษใช่ไหม你是英国人吗คุณเป็นคนอังกฤษใช่ไหม เด็กๆ คนนี้คนอังกฤษไหมคะ ใช่ ใช่ไหมคะ งั้นก็ต้องตอบว่า我是英国人ก็ต้องตอบว่าฉันเป็นคนอังกฤษ我是英国人เพราะว่าเขาถามว่าคุณเป็นคนอังกฤษใช่ไหม งั้นคุณนี้ก็คือคนอังกฤษ我是英国人你是英国人吗我是英国人真棒เก่งมาก เข้าใจเลยใช่ไหมคะ เข้าใจแล้ว งั้นเราต่อมานะคะอ๋อการบ้าน作业作业การบ้านนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่12แบบฝึกหัดหน้าที่12การบ้านอันนี้นะคะ อันนี้การบ้านคือให้วาดรูป วาดรูปมี3รูปภาพให้เด็กๆวาด แล้วก็เขียนรูปภาพนี้คืออะไร อย่างเช่น ตัวอย่างคือรูปภาพสุนัขใช่ไหมคะรูปภาพสุนัข งั้นเขาจะพูดว่านี่คือสุนัขนี่ไม่ใช่แมว这是狗这不是猫นี่คือสุนัขนี่ไม่ใช่แมว เข้าใจยังเด็กๆก็คือตัวอย่างก็คือว่า นี่ให้วาดรูปภาพอะไรก็ได้ตามเด็กๆที่อยากวาดนะคะรูปอะไรก็ได้อย่างเช่นตัวอย่างคือรูปสุนัขใช่ไหมแล้วก็เขาก็เขียนว่านี่คือสุนัขนี่ไม่ใช่แมวคือต้องใช้คำว่าใช่กับไม่ใช่แต่งประโยคใช่ใช่คือ是ไม่ใช่คือ不是不是ใช่คือ是ไม่ใช่คือ不是อย่างเช่น老师ที่นี่老师จะเอาเป็นแอปเปิลแล้วกันแอปเปิลสมมติว่าแอปเปิลนะคะแอปเปิลคือ苹果苹果ใช่ไหมคะงั้น老师จะเขียนว่านี่คือแอปเปิลนี่ไม่ใช่สับปะรดงั้นก็这是苹果这不是菠萝สมมติว่าแบบนี้นะคะ这是苹果这不是菠萝老师ยกตัวอย่างให้นะ老师วาดรูปที่นี่เป็นแอปเปิลแล้วก็老师จะแต่งประโยคว่านี่คือแอปเปิลนี่ไม่ใช่สับปะรดก็คือ这是苹果这不是菠萝ให้เด็กๆวาดรูป3รูปภาพแล้วก็แต่งประโยค3ประโยคนะคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ นี่เป็นการบ้านนะคะเด็กๆ การบ้านทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งในไลน์ให้老师นะคะอย่าลืมเขียนชื่อกับเลขที่นะคะ下课เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนเขียนการบ้านนะคะ再见。